นมัสการครับปู่
เจริญพรโยมแอดมินบุญนำโชค
ครับปู่ครับ เอาบาดนี้ใกล้มือใกล้เว้นแล้วดิปู่
ใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
หัวใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่รอคอยโชคลาภที่บังเกิดก็ดี
ครับ
ครับอาเจริญสุขสวัสดี ญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศทั่วโลกก็ดี
ครับปู่
ในโค้งสุดท้ายนี้ก็จะได้มาเน้นย้ำตัวเลขเพราะว่า คลิปแรกที่ปล่อยออกไปต่องวดนั้นบ่ได้ท่านได้เน้นย้ำตัวว่าตัวมักตัวใด
ครับ
แต่ก็บอกว่าเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปก่อนละล่ะ
ครับปู่
ตัวเลขงวดนี้ก็ดีคือเก่าบ่บ่มีเปลี่ยนแปลง จากคลิปแรก ก็มี เลขวิ่งบน ตัวเดียวก็คือเลขหก
ครับ
วิ่งล่างตัวเดียวก็คือเลขสี่
ครับ
นะแล้วก็เลขหลักร้อย เลขเก้า
เดี๋ยวเด้อปู่
ตัวเดียว
ผมเขียนก่อน วิ่งบนหกแล้วปู่
วิ่งบนหก วิ่งล่างสี่
วิ่งล่างสี่
หลักร้อย เก้า
เลขหลักร้อยนี่ปู่คันผู้ใดมักอยากเอาไปจับเป็นสามตัวนี่ปู่ว่าเก้านี่มาแน่นอนแมันบ่ครับ
ก็เป็นแสดงแนวทางความคิดเห็นส่วนตัวมักเลขเก้าไหม
อ๋อครับปู่
เพราะว่ามันคำนวณเลขหลักร้อยได้เลขเก้างวดว่าหันมามันก็เป็นเลขศูนย์มันก็ปรากฏว่าศูนย์มันก็มาอีหลี หลักร้อยนะ
อืม ครับปู่
ส่วนเรื่องผู้ใดที่มักนำหรือว่าคิดต่างก็เอาตัวอื่นมาใส่ลองมึงดู
ครับปู่ครับ
นะ วันนี้งวดนี้นี่ที่ได้จับสามตัวให้นำเด้คลิปของสุดท้ายนี่
ครับดีครับปู่ดีครับผม
อ่าก็ที่เป็นนี่ละเอาลักเอาเลขเก้าหลักร้อยแล้วมาใส่ผนวกเข้ากัน
ครับ
ก็จะได้สามตัวขอขอแสดงแนวทางเลขสามตัวมีสองหาง
ครับปู่
หางแรกก็เป็นเก้าหกสี่
เก้า หกสี่
อ่าเนี่ยประมาณเป็นเด็ดขาดเก้าหกสี่เนี่ย
ครับปู่
อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นเก้าหกหนึ่ง
เก้า หกหนึ่ง
อ่า ถึง ถึงจะเป็น อ่า สองตัวแต่ก็สามารถ มาคู่กันได้ถ้าเลขสองตัวอาจดีบ่ดีอาจจะ
ครับ
เป็นถูกโต๊ะถูกตัวกลับกันเพราะงั้น เอฟ ซี ห้องสิพากันลงทุนล่องเบิง
ครับปู
สองหางหนึ่งมันก็หลายดอกแต่ละงวดก็บ่แม่นพากันเออแต่ละงวดบ่แม่นเป็นสิบหางพอดีพากันจัดไปนะนะ
บ่หลายบ่หลายครับปู โอ้ยปุ่นแล้วปู
อ่า ก็โดยมี เลขเอ่อตัดมาให้สองตัวนั่น
ครับปู
กับ บ่จากว่าไว้มันนี้กับว่าให้พากันตัดเด่นสองตัวนี้แม่นเด้อ
ครับ
ว่ากันแต่ว่าก็ได้ตัดให้แล้วล่ะนะ
ครับ
ตอนหน้านี้ก็มีบนนี้หกสี่
หกสี่ปู
อ่าเป็นการผนวกเลขวิ่งมาน้ำกัน
ครับ
อ่าคู่ที่สองบนกับหกสอง
หกสอง
อ่าคู่ปิดท้ายทว่านก็คือหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เลขบนทุกตัวนี้อย่าพากันประมาทเป็นเด็ดขาด
ครับปู
เพราะความประมาทคือหนทางแห่งความหายนะ
ครับ
<laughs> เลขบ่ทันได้ออกอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าประมาทหลวงปู่เองก็บ่ประมาทดอกก็ได้ยอมรับนั่นล่ะยอมรับคือเก่าล่ะว่ามันถือก็ยอมรับว่ามันถือ
ครับปูครับ ครับ
มันเลยตรงกันข้ามกับเอาความจริงนั่นล่ะ
แมนปู
มา เปิดกัน บัดนี้เลขล่าง
ครับ
ก็มีคู่แรกสี่หก
สี่หก
อ่าเฮาสิสังเกตบนหกสี่ล่างสี่หกเพราะว่าวิ่งเลขล่างมันวิ่งสี่อยู่แล้วเอาเลขวิ่งมาใส่กันคือเก่าบ่ถิ่ม
ครับปู
อ่าคู่ที่สองก็มาเป็นอ่าสี่สาม
สี่สาม
อ่าแล้วก็ สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
อ่าบาดนี้เขามาถึงจุด จุดค่ายแม็กสำคัญเน้นตัวเลขสามตัวสองตัวบนล่างความ
ครับปูครับ
พอบอกไว้ว่านี่เป็นความมักส่วนตัวของปู หรือว่าบางที่เนี่ยอาจจะเน้นผิดตัวที่มันออกแต่ว่ามันมีตัวถือเนี่ยนี่ก็ถือว่า ยอมรับว่าเน้นผิดเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดที่มัก
บ่เป็นหยังปู บ่เป็นหยังว่าตอนนี้นี่มันถือกอ่าเพราะว่าเลขเพราะว่าเลขปูมัน
อ่า อ่า
มันบ่หลายโตไหมครับ
อ่า อ่าเลขบนนี่เลขสามตัวเน้นเก้าหกสี่
สามตัวเน้นเก้าหกสี่
อ่า อ่าทำหกประตูได้ทำไปเลย
ครับ
หกประตูแล้วก็ตัวร่องก็คงจะเป็นเก้าหกหนึ่งนี่แหละเป็นตัวร่องไป
ครับ
เลขสองตัวบนกันเน้นหกสี่
หกสี่ครับปู
อ่า ตัวร่องกับหกหนึ่ง
ตัวรองหกหนึ่ง
อ่าวันนี้มาเลขล่าง สี่หก
เน้นไปที่สี่หก
แมน ตัวรองก็มาเป็นสี่เก้า
สี่เก้า
สี่หกสี่เก้า
ครับ
อาจบักตีโพมาต่ำพวกมุนอาญะ กองสลากนี่ นั่งกลุ่มขมับเลยเด้นี่
ครับปู
บักตีโพมาลางนี่ เห็นบอปูว่าเปล่าขีดเปล่ารีบออกก่อนหมูเหล็กบักตีเป็นการแสดงแนวทางเป็น สำนักแรก ต่อมาต่อมาแม่นอีหลีมาแห้งแข้งโค้งสุดท้ายได้เด่นบักซีเนี่ย
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวนี้นี่ดังก็เฮ็ดเกิดได้เลย
<laughs>
อ่าบ้านใดก็ ท่านที่เขาเจ้ากำลังเก็บเห็ดมือละสองเทียสามเทียแหละ
ครับปู
ไปเก็บเห็ดยังพากันเว้าสู่กันฟังมักเลขสี่เพิ่นยังว่าไปเก็บเห็ดมาเอาเพิ่นแก้งมาถวายมื้อเช้าเนี่ย
โอ ครับปู
อ่ามักเลขสี่ก็จับรวดออกมาคนละยี่สิบบาทให้ปล่อยรวดพอสิไป ซื้อมานี่เบิ่งว่าซั่นเนาะ
ปูครับ
บ่ได้แล้วก็เลยบ่
ปูครับ
ครับ
บัดนี้เลขวิ่งเนี่ย ปูมักตัวใดหกกับสี่นี่มักตัวใดหลาย
มักเบิดทั้งสอง
อ๋อ
เลขบนนี่มักบักหกเลขล่างมักบักสี่เพราะอยากขัดใจเจ้าของแม่
อ๋อครับผมครับ
มันมันก็เลยเป็นที่มาของระหว่างสี่หกหกสี่นี่แหละ
ครับปู
<laughs> มักเบิดทุกตัวทุกอย่างที่ คำนวณออกมาหรือว่าเป็นเลขที่ตัวเองแสดงออกมานี่ก็คือเป็นการ มั่นใจละ เพราะว่าความมั่นใจเท่ากับมีใช่ไป ครึ่งหนึ่งแล้วเด้
แมนครับปูแมนครับ
อ่า แล้วก็ ทุกงวดที่ผ่านมามันก็มีหลุดบ้างมีเข้าบ้าง นั่นกับยามมันหลุดกับ กับบ่แม่นว่า ปูนี่สิเป็นคน อ่า ยอมแพ้เด้
บอปูไอ้ที่
อ่าบ่ได้ยอมแพ้เด้แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเพียงแค่ว่าปูนี่เลือกใช้วิธีที่
ครับ ครับผมครับ
ที่บ่ถูกที่บ่ถูกต้องนะ
ครับ
เป็นหมื่นครั้งเด้
อืม
เพียงแค่ใช้วิธีที่บ่ถูกต้องมาเป็นหมื่นครั้งเท่านั้นเด้
ครับปู
อ่าบัดนี้ก็ การ มางวดนี้ก็มั่นใจเต็มที่คือเก่าแล้วล่ะ
เอามั่นใจแล้วเนาะปูปล่อยเลขออกมาแล้วต้องมั่นใจดิปู
มัน มันแล้ว
อ่าขั้นขั้น
มันใจเต็มที่แล้ว
ขั้นว่ามั่นใจนี่ เอฟ ซี กับ กับว่ามั่นใจคือกันดิปู
อ่า ขอบัดนี้ขอเว้าไว้ในเด้อบัดนี้ ถ้าเลขดับสี่ ถ้าเลขดับสี่ย้ำอืมเอารถถังมาเหยียบไว้ก็บ่อยู่บักสี่นี่เว้าคุยไว้ก่อนกันนะ
ครับ โอ้ก็คือปูมั่นใจคักเลยแม่นบ่ปู
บักที่หนึ่งเลย
โอ้นั่นนั่นนั่น
เลขสี่นี่
ครับ
แต่ว่ามันสิมาสีหนังเอาอ่ามันสิถือตัวเมียนปูบ่หรือว่ามันสิลุยออกไปทางสี่ สี่เจ็ดสี่สามนี่ว่าเถอะ
ครับปู
อ่ามีหลายสำนักที่ได้ได้ตัวเลขเดียวกันก็อาจจะเป็นสูตรเดียวกันก็บอกว่าถือ
ครับ
สูตรเดียวกันนะ ติดสี่
ครับ แล้วเรื่องฝันเรื่องนิมิตนี่ปู่เป็นจังไดสำหรับงวดนี่นะปู่มี
อ้าว
ฝันดีบ่
วันนี้พ่อเอ่อสาธุอนุโมทนาที่ถามเมื่อคืนนี่ฝันได้แอบผมยังถามปุ๊บฝันปั๊บเลย
ครับครับ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยบ่มันฝันกลางเว้น
ครับ
อ่า ก่อนตีสี่กว่าๆนี่ล่ะ ฝนตกหนักเมื่อ
ครับ
ฝันว่า วัดเก่าที่หลวงพี่ย้ายมา จากพรรษาอยู่ปัจจุบันนี้ย้ายมาจากวัดเก่านะ
ครับปู่
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนหลวงพี่ย้ายมาหลวงพี่ฝันคาบเกี่ยวไปถึงวัดเก่าที่หลวงพี่อยู่น้ำเพิ่น
ครับ
ว่าพากันจัดงาน จัดงานยังหมู่ เห็นแต่ก็เตรียมพิธีเตรียมหยังอยู่ทั้งศาลาไหม
ครับ
มีโต๊ะมีแท่นมีชุดรับรองพระ ไทยแขกที่มาอาคารตุกะที่มาแล้วจัดเป็นแบบปูพรมแดงจัด คือเป็นบุญไงนี่นะ
อืมครับปู่
คือจังสิเป็นบุญสถาปนาบุญมุทิตาบุญยี่ยังนี่เกี่ยวกับทางคณะสงฆ์เนี่ยจัดห้องศาลา
ครับปู่
อ่า ได้ไปร่วมงานเมื่อคืนได้ไปร่วมงานคนนิมนต์ไป อ่า กับบ่แม่นว่ามาอยู่ตั้งที่โดน ว่าสิมาจำพรรษาอยู่ที่บาดนี้ ไปคิดนำกับบ่แม่นเลย
ครับปู่
บ่เคยฝันเกี่ยวจักเที่ย แล้วบัดนี้ผลปรากฏว่านั่นมาตื่นมามื้อเช้าก็เลยมาคิดพ้อป้ายทะเบียนวัด
อืม
อ่า วัดก็มีป้ายทะเบียนวัดคือกันเด้
มีมีครับปู่
อ่า อ่าป้ายทะเบียนวัดเก่าที่หลวงพี่ฝันเกี่ยวถึงเมื่อคืนนี่
ครับปู่ครับ
หกสี่
หกสี่
ครับ
เอาบาทนี้
นี่ล่ะ ยังมันสิเป็น เป็นตะเงินนะ
ครับปู่
หกสี่คันแอดว่าถามปูนี่ปูบ่คือพอได้ที่เว้าได้นี่ พอดีผัดเผอิญเน้นซีไว้ก่อนหน้านี้เน้นซีหกหกสี่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งในตัวเน้นมันบ่
ครับปู่
ก็ได้ส่งฉบับ อ่าฉบับจริงแต่ให้แอดเบิ่งก่อนแล้วก่อนโค้งสุดท้ายสิมาปรับส่งไปล่วงหน้าหลายมื้อเนาะแอดแม่นบ่
ครับปู่ครับ
นั่นล่ะมันเลยมาขึ้นจังมาฝันขาดเกี่ยว วัดเก่าที่เคยทำหนักอยู่กับครูบาอาจารย์
อืม ครับ
อ่าบ้านเลขที่หกสิบสี่
อืมครับผม
<laughs> อ่ากันได้ขึ้นมาอาจารย์ที่ว่าบ่รถถังเหยียบไว้ก็บ่อยู่บักตีนี่ว่า
โอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะปู่เนาะ
ดี
ครับ
ดีแท้แน่นอน อาจารย์ที่
อืม
มันมักเฮี้ยงอาจารย์ที่ว่าบ่รถถังเหยียบไว้ก็บ่อยู่
นั่นนั่นนั่น
เลขสี่นี่นะ
ครับ
อ่าแต่ว่ามันจะออกมาสีนะมาก็มา
ครับ
ติดตามผลประกาศ ในวันที่หนึ่งครับ
ครับ
อ่า แล้วก็กันยังรอคอยคือเก่านั่นล่ะ
ครับปู่
ผู้เคยเฮ็ดบุญร่วมสร้างนำกันเฮ็ดจังได๋เบิ่งคนเฮ็ดทำบุญทำทาน
ครับ
เรื่องยากลำบากในปัจจุบันซุมื้อ
ครับ
ต้องให้ถือเลขก่อนแม่นบ่จังสิเฮ็ดนำอาจารย์ก็พากันเอาไป
ครับ
คันถ้าแม่นผู้ขาเน้นที่โตก็อย่าว่าผู้ขาเด้อ
ครับ
แต่ว่าถ้าหากมันมีตัวถือผู้ขาก็ มีความสุขที่สุดในโลกเนี่ย
ครับปู่
ก็จะพากัน ท้อแท้ในชีวิตอย่าเบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ อนาคตที่มีความเจริญรุ่งเรืองได้จะเกิดขึ้นอยู่กับสิ่งที่เฮาคิดเฮาทำภายในมื้อนี้ล่ะ
ครับปู่ครับ
คันเฮาบ่เริ่มต้นในมื้อนี้เฮาก็สิบ่พ้อความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ดอก
แมนครับปู่
อยากถือก็ต้องซื้อ บ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับปู่
แต่ว่าคันอยากซื้อก็ต้องซื้อ
แมนครับปู่
มันจะมีสองอย่างแค่นี้แม่นบ่
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้แอดมิน
ครับ
บุญนำโชคของเฮามีความเจริญรุ่งเรืองมีโภคทรัพย์ใส่และก็สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ตลอดทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่อยู่ทุกๆมุมทั่วโลกนั่นล่ะ
ครับปู่
อ่าลองเอาไปนำเป็นแนวทางลองเบิ่งเด้อหลวงปู่
ครับ
ซุ่มเงียบนิ่งหลวงปู่
ครับ
เจริญพร
สาธุครับปู่